หลังจากที่พวกเราได้ทำคลิป Top 10 Center Back และ Striker กันไป ถ้าหากเราจะไม่ได้ทำคลิปสำหรับอีกตำแหน่งสำคัญอย่างกองกลางก็คงจะไม่ได้ และในวันนี้พวกเราแวดวง Football ก็จะพาเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนมาดูกันว่า Top 10 มิดฟิลด์ที่ดีที่สุดในโลกเวลานี้จะมีใครกันบ้าง เพื่อไม่ก่อให้เกิดความขัดแย้งหรือความเข้าใจผิดใดๆ ผมก็อยากจะขอย้ำอีกรอบว่า การจัดอันดับในครั้งนี้พวกเราไม่ได้เป็นคนจัดกันเองนะครับ โดยจะเป็นการจัดอันดับโดย ESPN FC ที่วัดโดยผลงานส่วนตัวและความสำเร็จทั้งสโมสรกับทีมชาติ ถ้าทุกคนพร้อมและเข้าใจตรงกันแล้ว มาเริ่มรับชมกันเลยดีกว่าครับ อันดับที่ 10 บรูโน่ กิมาไลส์จากนิวคาสเซิลมูลค่าทางการตลาด 70 ล้านยูโร นับตั้งแต่ที่มิดฟิลด์บราซิเลียนรายนี้ย้ายมาร่วมทัพสาลิกาดงในตลาดหน้าหนาวฤดูกาล 2021-2022 กิมาไลส์ก็เข้ามายกระดับแผงมิดฟิลด์ของนิวคาสเซิลได้ในทันที จนทีมรอดพ้นโซนตกชั้น และในซีซั่นที่เพิ่งจบไป กิมาไรส์ก็เป็น key man คนสำคัญที่พาสาลิกาดงหักปากกาเซียนจบ top 4 จนได้โควต้าไปลุยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ถ้าจะถามว่าเขาสำคัญกับทีมแค่ไหน 6 นัดในลีกที่ขาดเข้าไปนิวคาสเซิลไม่สามารถเก็บชัยได้เลย โดยแบ่งเป็นเสมอ 4 แพ้ 2 นี่น่าจะทำให้เห็นเลยว่า การขาดไปของกิมาไรส์นั้นส่งผลกับทีมมากแค่ไหน และโดยอายุที่ยังเพียงแค่ 25 ปี เขาก็คงอยู่เป็นกำลังหลักที่พานิวคาสเซิลเข้าสู่ยุคใหม่ไปอีกนานแน่นอน อันดับที่ 9 แฟรงกี้ เดยองจากบาร์เซโลนา มูลค่าทางการตลาด 75 ล้านยูโร ในฤดูกาล 2018-2019 ที่อาแจ็กซ์ทีมพลังหนุ่มป่วนยุโรป แฟรงกี้ เดยอง เป็นหนึ่งในขุนพลคนสำคัญของทีมแบบไม่ต้องสงสัย จนเจ้าตัวได้ย้ายมาบาร์ซ่า ถึงแม้ที่เจ้าบุญทุ่มเดยองอาจจะไม่ได้ดูโดดเด่นเหมือนตอนอยู่อาแจ็กซ์เนื่องจากอยู่ท่ามกลางซูเปอร์สตาร์แต่เขาก็เป็นคนที่ทำให้แผงกองกลางของบาร์ซ่านั้นเล่นกันได้ไหลลื่น ทั้งการจ่ายบอล ตัดเกม สวิชจากเกมรับเป็นรุก และเล่นกันได้ลงตัวกับดาวรุ่งในทีม และในฤดูกาลหน้าที่คนสำคัญอย่างเซอร์จิโอ บุสเกตได้โบกมือลาทีมไป แฟรงกี้ เดยองในวัย 26 ปี ก็น่าจะก้าวขึ้นมาเป็นพี่ใหญ่ที่คอยคุมแผงกองกลางของเจ้าบุญทุ่ม และดูแลน้องๆฝีมือดีในทีมแน่นอน อันดับที่ 8 โจชัว คิมมิชจากบาเยิร์นมิวนิกมูลค่าทางการตลาด 75 ล้านยูโร มิดฟิลด์วัย 28 ปีจากเยอรมันรายนี้ก็ได้สลัดคราบภาพแบ็คขวาออกไปได้โดยสมบูรณ์ ทั้ง skill การจ่ายบอลที่คมกริบ การยิงไกลก็เป็นทีเด็ด การอ่านเกมที่ยอดเยี่ยม นับตั้งแต่ที่คิมมิชได้รับบทบาทใหม่อย่างการเป็นมิดฟิลด์ เขาถือว่าเป็นกำลังหลักที่พาเสือใต้กวาดแชมป์มามากมาย แชมป์ลีกที่ครองเยอรมันมาโดยตลอด โดยเฉพาะทริปเปิลแชมป์ในฤดูกาล 2019-2020 แบบยิ่งใหญ่ ส่วนในนามทีมชาตินั้น เขาก็ก้าวขึ้นมาเป็นกำลังหลักของทัพอินทรีเหล็กนับตั้งแต่อายุน้อยๆ แต่กับบอลโลก 2 ครั้งทั้งในปี 2018 กับ 2022 ที่ผ่านมาสำหรับเยอรมันก็ถือว่าเป็นบอลโลกที่น่าผิดหวังจากการตกรอบแบ่งกลุ่มทั้ง 2 ครั้ง ก็ต้องมารอดูกันว่าคิมมิชจะนำพาเยอรมันกลับมายิ่งใหญ่ได้อีกครั้งไหมในอนาคต อันดับที่ 7 อเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ จากไบรตันและลิเวอร์พูล มูลค่าทางการตลาด 65 ล้านยูโร ถือว่าเป็นซีซั่นที่มิดฟิลด์สัญชาติอาร์เจนตินผู้นี้ประกาศชื่อให้โลกได้รับรู้ ด้วยการกลายมาเป็นกำลังหลักของอาร์เจนตินาที่พาทัพฟ้าขาวกลับมาครองบัลลังก์แชมป์โลกได้อย่างยิ่งใหญ่ ส่วนกับต้นสังกัดอย่างไบรตัน เขาก็เป็นคนสำคัญของไบรตัน โดยความที่เขาเป็นนักเตะที่สารพัดประโยชน์ในแดนกลาง โดยในปัจจุบันนั้นแม็กอลิสเตอร์ก็ได้กลายเป็นนักเตะใหม่ของหงแดงแล้ว โดยแม็กอลิสเตอร์ในวัย 24 ปี น่าจะกลายมาเป็นกำลังหลักในแผงกองกลางยุคใหม่ของลิเวอร์พูลรวมคู่กับมิดฟิลด์ป้ายแดงอย่างโดมินิก โซบอสไลที่เข้ามาแทนที่จอร์แดนเฮนเดอร์สันที่เพิ่งโบกมือลาทีมไปหมาดๆและฟาบินโญที่น่าจะลาตามกันไป ก็ต้องมารอดูว่าแม็กอลิสเตอร์จะเข้ามาเติมเต็มแผงมิดฟิลด์ของหงแดงได้มากน้อยแค่ไหนกัน อันดับที่ 6 คาเซมิโร่จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมูลค่าทางการตลาด 40 ล้านยูโรสำหรับความสามารถและความเก่งกาจของคาเซมิโร่นั้นก็คงไม่ต้องมีอะไรพูดกันเยอะ เขาถือว่าเป็นมิดฟิลด์ตัวรับระดับ world class ที่เสกแชมป์มากมายให้กับเรอัลมาดริดร่วมกับกองกลางคลาสสูงอย่างโทนี่โครสและลูก้าโมดริช แต่ในซีซั่นนี้คาเซมิโร่ก็สร้างเซอร์ไพรส์ด้วยการย้ายไปซบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยค่าตัวที่มากถึง 70 ล้านยูโรสำหรับนักเตะอายุ 30 ปี ซึ่งตอนแรกก็มีแต่คนสงสัยว่านี่มันเป็น panic buy หรือเปล่า แต่สุดท้ายคาเซมิโร่ก็ทำให้เห็นว่าเม็ดเงินที่ลงทุนไปของปีศาจแดงนั้นคุ้มทุกเม็ด โดยการยกระดับแผงกองกลางของแมนยูได้อย่างแข็งแกร่งร่วมกับบรูโน่ เฟอร์นันเดสและคริสเตียน อีริกเซนและเขาก็เป็นส่วนสำคัญที่ทำให้แมนยูได้แชมป์คาราบาวคัพมาอีกด้วย อันดับที่ 5 ลูก้า โมดริช จากเรอัลมาดริดมูลค่าทางการตลาด 10 ล้านยูโร นิยามของโมดริชก็คงไม่มีอะไรจะดีไปกว่าคำว่าดาวรุ่งวัย 37 ปี ซึ่งต่อให้เวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ โมดริชก็ยังยืนหนึ่งในการเป็นมิดฟิลด์เบอร์หนึ่งของทีม จากตอนแรกที่เขาเคยโดนถูกพูดถึงว่าเป็นดีลที่ล้มเหลวของราชัน จนเขาพัฒนากลายมาเป็นกองกลางระดับท็อปของโลก โดยการพามาดริดคว้าแชมป์มากมาย และพาโครเอเชียเข้าชิงในรายการฟุตบอลโลก 2018 จนกลายเป็นคนแรกในรอบ 10 ปี ที่แทรกเมสซี่และโรนัลโดในการคว้าบัลลงดอร์ล่าสุดโมดริชก็ได้ต่อสัญญากับราชันไปอีก1ปี เชื่อว่าบทบาทจากนี้ไป เขาก็น่าจะช่วย support น้องๆในทีม เพื่อให้เหล่ากองกลางอายุน้อยฝีมือดี กลายเป็นกองกลางชั้นยอดให้กับเรอัลมาดริดแน่นอน อันดับที่ 4 อิคลาย กุนโดกัน จากแมนเชสเตอร์ซิตี้และบาร์เซโลนา มูลค่าทางการตลาด 20 ล้านยูโร นี่ก็น่าจะเป็นฤดูกาลที่เขาไม่มีทางลืมอย่างแน่นอนในการเป็นกัปตันทีมที่พาแมนซิตี้คว้าทริปเปิลแชมป์ นี่คือขุนพลคนสำคัญของเป๊ป กวาร์ดิโอลามาอย่างยาวนาน ถึงแม้กุนโดกันจะเป็นนักเตะที่ได้รับอาการบาดเจ็บบ่อยๆ แต่เมื่อใดที่เขาพร้อมลงสนาม กุนโดกันจะเป็นตัวเลือกแรกของเป๊ปเสมอ แต่ในตอนนี้กุนโดกันในวัย 32 ปีก็ได้สิ้นสุดการเดินทางกับเรือใบ 7 ปี โดยการย้ายไปบาร์เซโลนา ก็มารอดูกันว่ากุนโดกันจะประสานงานกับกองกลางทั้งหลายของเจ้าบุญทุ่มและอดีตเพื่อนร่วมทีมอย่างเลวานดอฟสกี้ได้ดีแค่ไหนกัน อันดับที่ 3 เปดรีจากบาร์เซโลนา มูลค่าทางการตลาด 100 ล้านยูโร เปดรีนั้นคือความหวังครั้งใหม่ของแผงกองกลางแห่งเจ้าบุญทุ่ม เขาย้ายจากลาสพาลมาสมาบาร์ซ่านับตั้งแต่อายุ 16 ปี และก้าวขึ้นมาเป็นกำลังหลักของทีมนับตั้งแต่อายุ 17 ปี ซึ่งความสามารถของเปดรีนั้นเรียกได้ว่านี่มันไม่ใช่เด็ก ความนิ่งก็เกินวัย ความเข้าใจเกมและพลังที่เหลือล้น เขาถูกคนในวงการมากมายยกย่องโดยไม่ได้อวยเกินจริง ในทีมชาติก็เป็นกำลังหลักของสเปนตั้งแต่อายุน้อยๆ นี่เป็นเพชรเม็ดงามที่บาร์ซ่าตั้งค่าฉีกสัญญาไว้ 1,000 ล้านยูโร ถึงแม้ในซีซั่นนี้เขาจะได้รับอาการบาดเจ็บรบกวน แต่ก็เป็นกำลังสำคัญที่พาบาร์เซโลนาคว้าแชมป์ลีกมาได้ ต้องมารอดูต่อไปกันยาวๆว่าเปดรีจะเป็นคนที่นำพาบาร์ซ่ากลับมายิ่งใหญ่บนเวทียุโรปกันได้หรือไม่ อันดับที่ 2 โรดรีจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ มูลค่าทางการตลาด 90 ล้านยูโร มิดฟิลด์สเปนิชวัย 27 ปี คือหนึ่งในผู้ปิดทองหลังพระของเรือใบสีฟ้าแบบแท้จริง ก่อนที่เขาจะกลายมาเป็นฮีโร่ผู้ยิงประตูชัยให้กับแมนซิตี้จนก้าวไปคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกจนได้ทริปเปิลแชมป์โรดรีเคยได้กลายเป็นนักเตะที่ค่าตัวแพงที่สุดของแมนซิตี้จากการคว้าตัวมาจากแอตเลติโกมาดริดด้วยราคา 70 ล้านยูโร แต่ความสามารถกับศักยภาพของโรดรีที่เขามอบให้กับแมนซิตี้ทำให้ 70 ล้านที่จ่ายไปนั้นเป็นราคาที่ถูกไปเลย ด้วยการเป็นกองกลางตัวรับที่ครบเครื่อง ทั้งความแข็งแกร่ง การจ่ายบอล การอ่านเกมที่เรียกได้ว่าขาดสุดๆ เขาไม่จำเป็นต้องใช้แรงเยอะเพื่อตัดเกม แต่ใช้เซนส์บอลที่ฉลาดในการยืนดักคู่ต่อสู้ในแดนกลาง จะเรียกว่าเขาเป็นกองกลางที่เป๊ป กวาร์ดิโอลาจะขาดไปไม่ได้อย่างแน่นอน และก็มาถึงอันดับที่ 1 นั่นก็คือจูด เบลลิงแฮมจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์และเรอัลมาดริดมูลค่าทางการตลาด 120 ล้านยูโร หลายหลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมจูด เบลลิงแฮมถึงกลายมาเป็นอันดับหนึ่งในลิสต์นี้ได้ ถ้าพูดถึงเรื่องความเก่งฉกาจแล้วไม่มีใครเถียงแน่นอน เพราะเบลลิงแฮมนั้นเริ่มโด่งดังกับดอร์ทมุนด์นับตั้งแต่อายุ 17 ปี แต่เรื่องความสำเร็จกับสโมสรและผลงานโดยรวมโรดรี้ก็อาจจะเหมาะสมกว่าถ้าจะเป็นอันดับหนึ่ง แต่ในเรื่องของผลงานส่วนตัวนั้นเบลลิงแฮมก็สู้ได้แน่นอน เพราะในซีซั่นนี้เขาก็กลายมาเป็นตัวจริงของทีมชาติอังกฤษในการลุยฟุตบอลโลกด้วยวัย 19 ปี และถึงแม้ดอร์ทมุนด์จะอกหักจากแชมป์บุนเดสลีกาโดยการพลาดเสมอในนัดสุดท้าย แต่ผลงานของเบลลิงแฮมในซีซั่นที่ผ่านมา ก็ดีพอที่จะทำให้เขากลายเป็นนักเตะยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลของบุนเดสลีกาซึ่งล่าสุดเบลลิงแฮมก็ได้กลายเป็นแข้งคนใหม่ของเรอัลมาดริดด้วยราคาการย้ายทีมที่รวมๆแล้วสูงถึง 133.9 ล้านยูโร หากเจ้าตัวทำผลงานได้ตามกำหนด ถ้าดูจากการลงสนามในเกมปรีซีซั่น 2 เกมที่ผ่านมาก็พูดได้เลยว่าดูดีเลยทีเดียว แต่ยังไงก็คงต้องมารอดูกันยาวๆว่าเขาจะปรับตัวให้เข้ากับระบบของเรอัลมาดริดได้เร็วแค่ไหนกัน ก็เรียบร้อยกันไปแล้วครับสำหรับท็อป 10 กองกลางที่ดีที่สุดในโลกเวลานี้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนเห็นด้วยกับ 10 อันดับดังกล่าวหรือไม่ ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับพวกเราได้เลยนะครับ หากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใด พวกเราต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าชอบคอนเทนต์ของพวกเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปจากพวกเราแวดวง Football ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ